นี้ก็มี Honda CRV คันหนึ่งลูกค้าก็เข้ามาแล้วก็มาปรึกษานะครับว่าอยากได้ฟิล์มดีๆสักตัวก็เลยได้เป็นฟิล์ม Solar Gard ไปนะครับ เป็นเพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งเรามีตัวอย่างให้ลองเทียบกันดูเนาะว่า ตัวไหนเคลียร์กว่ากันตัวไหนใสกว่ากันเอาสเปคกันมาเทียบกันมาวางกันให้ดูทีละตัวทีละตัวนะครับ สุดท้ายแล้ว Solar Gard นะครับนับว่าเป็นตัวที่ใสอีกหนึ่งตัวลูกค้าก็เลยเลือกตัวนี้ไปเลยนะครับสามบานหลังนะครับก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์คู่หน้า หกสิบ และบานหน้าก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับงานติดตั้งนะครับ เวลาเราติดเสร็จแล้วจะอยู่ในลักษณะนี้เลย ไม่มีคราบน้ำนะครับ แล้วก็ประตูเรียบร้อย มีการป้องกันแบบนี้ให้ทุกบานนะ เพื่อจะทำให้รถไม่เป็นรอย หรือป้องกันเพื่อความสบายใจของทั้งเราแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ ยังไงก็ตามครับ มีช่างชำนาญการติดถึง หก คนทำให้รับรถภายใน สอง ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าคิวเยอะก็ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แต่ยังไงได้งานเนี้ยบเหมือนกันทุกคนแน่นอนครับ ขอบคุณครับฟิล์ม Solar Gard บน Honda CRV ปี สองพันยี่สิบสาม ตัว อาร์ เอส Hybrid นะครับ เลือกบานหน้าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ บี พี เอช สามสิบ นะครับ คู่หน้าใช้เป็น บี พี เอช สิบห้า หรือตัวของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ สาม บานหลังนะครับ ใช้เป็น บี พี เอช ศูนย์ห้า จะสังเกตได้ว่าตัวนี้มืดมากๆ เวลาเราอยู่ข้างนอกนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวได้ยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนเวลาเราอยู่ในร่ม เวลาเราติดไล่สีมีผลไหม จะสังเกตได้ว่าคู่หน้านะครับ สามารถมองเห็นได้เล็กน้อยนะครับ แต่คู่หลังมองเห็นไม่ได้เลย แปลว่านะครับ ในช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับ คู่หลังนะครับ ก็จะทำให้มันมืดนะครับ แต่คู่หน้านะครับ มันจะทำให้เราใสเคลียร์มากยิ่งขึ้น พอเรามาอยู่ในรถนะครับ บานหน้า ห้าสิบ คู่หน้า หกสิบ และสามบานหลัง แปดสิบ นะครับ ก็คือเอาง่ายๆครับ สามบานหน้าเน้นความใสเอาไว้ขับง่ายๆครับ สามบานหลังนะครับ สองอย่างที่จะได้เพิ่มเติมลงไปก็คือการความร้อนรวมภายในคันนะครับ เยอะขึ้น สองนะครับ ตัวของความเป็นส่วนตัวก็จะเพิ่มขึ้น เวลาเราเก็บโน้ตบุ๊กมีลูกมีหลานนะครับ เอาไว้ข้างหลังได้เลย หรือวางไว้ข้างหลังนะครับ เขาก็จะโดนแดดน้อยกว่า แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ เพราะมองข้างในไม่เห็นนะ ส่วนฟิล์ม Solar Gard นะครับทำไมเขาถึงได้รับความนิยมณปัจจุบันนี้เนาะโอเค เราลองมาไล่ดูกันทีละอย่างนะครับ บริษัทแซงโกแบงหรือบริษัท Solar Gard นะครับ เขาผลิตตัวของฟิล์มหรือกระจกนะครับ ให้กับรถหลาย ๆ รุ่นมาก ๆ อย่างเช่น ถ้าผลิตกระจกนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในตระกูลของรถญี่ปุ่นบางรุ่น แล้วก็ Ferrari นะครับโรลส์รอยนะครับ หรือเมเซริตินะครับเบนซ์ บี เอ็ม ในบางรุ่นก็มีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราและว่าตัวนี้มันเป็นบริษัท global ที่ได้รับการยอมรับครับมากมายทำให้เราสามารถไว้ใจเขาได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีเว็บไซต์ต่างประเทศ ซึ่งผมเช็คมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของ Black Phantom นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สีนะครับ ที่ร้านก็จะมี สามสิบ สิบห้า แล้วก็ ศูนย์ห้า นะครับ ถามว่าเราจะติดความเข้มเท่าไหร่ดี สิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะถามคำถามนี้ ผมจะถามกับลูกค้าเสมอว่า เรานะครับใช้งานช่วงไหน ถ้าเราใช้งานในช่วงตอนกลางวันเป็นหลักนะ ก็จะแนะนำว่าให้ติดเข้มๆแบบนี้ไปเลย ถ้าเราใช้ตอนงานตอนคืนเป็นหลักนะครับ อย่างเช่น เข้างานแปดโมงเช้าเลิกงานหกโมงเย็น การที่เราจะใช้ตัวของฟิล์มเข้มๆนะครับ ก็อาจจะต้อง ดูดีๆ หรือทดสอบตัวอย่างก่อนเพื่อความมั่นใจนะ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ลูกค้าใช้ช่วงหลังเลิกงานหรือหกโมงเย็นเยอะนะ แล้วช่วงในระหว่างวันก็ใช้น้อยมากๆ ก็เลยเน้นว่าสามบานหน้าต้องใส่ และสามบานหลังก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีนะครับ เพื่อจะได้เก็บของอะไรได้สะดวกเนาะ ค่าความร้อนการความร้อนเฉลี่ยก็คือบานหน้าอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูจากค่าจริงนะ เวลาเราไปดูระดับโลกนะ ตัวนี้ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ หกสิบ นี่ถือว่าดีมากๆ ถ้าเป็น หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ จะดีมากครับ แต่ว่าถ้า เราจะดูค่าพวกนี้ได้ก็ต่อเมื่อวงเล็บเลยนะ มีสถาบันรับรองแบบนี้นะ เป็นเพราะว่าค่านะครับในประเทศไทยสามารถเขียนเพิ่มเติมได้ หรือเราสามารถเอามาคำนวณแยกเองได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าเขาวัดมาแล้วเราใช้ค่านั้นเป็นบรรทัดฐานนะครับ เราจะได้ค่าที่ชัดเจนผ่านการวัดจากแลบมาแล้ว ก็เหมือนผ่านจากอย.ผ่านมาจากแบบ เอ่อการวัดเพื่อได้มาตรฐานสูงนั่นเอง ส่วนตัวนี้รับประกัน แปด ปี แล้วก็หลายๆคนก็ถามอีกหนึ่งคำถามที่ถามบ่อยมากๆนะครับ ก็คือว่า ตัว จี พี เอส สัญญาณตัวของ Easy Pass แล้วก็ สัญญาณโทรศัพท์ผ่านได้ปกติไหม ตัวนี้ผ่านได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ คือเวลามาติดงานกับเราแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าตอนติดตั้งไปแล้วเนี่ย จะมีการกันให้เนาะ พอมีการกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวของ พลาสติกไม่มีเปื้อนเลยนะ ได้งานเดิมๆกลับไปเลยครับ แบบนี้เลย ก็อันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ที่เราเรียนรู้แล้วเราก็ปรับมาเรื่อยๆ จนอยากให้ลูกค้าได้ฟิล์มที่ดีที่สุดในการติดตั้งที่ดีที่สุด ปกป้องรถลูกค้าเหมือนรถของเราเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รถกลับบ้านไป แล้วเข้าใจครับว่าทุกคนนะรักรถอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ดูแล รถให้มันเหมือนแบบรถเพื่อนเราที่แบบเขาไว้ใจเราเข้ามาติดกับเราอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะทำให้ เรากล้าส่งงานมากขึ้น ลูกค้าก็กล้าใช้บริการเรามากขึ้น อันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ลูกค้าไว้วางใจนะ วิ่งมาไกลมากเป็นร้อยโลเลยเพื่อมาติดฟิล์มกับเราเนี่ย ยินดีแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็อยากได้ดูรีวิวอะไร อยากได้ทำอะไรตอนไหนนะครับ แจ้งเราได้นะ หรือไม่มั่นใจฟิล์มตัวไหน สามารถเช็คกับเราได้ครับ จะมาติดตั้งกับเราหรือไม่ติดตั้งไม่เป็นไรนะ เช็คมาก่อนได้ มาคุยก่อนได้นะครับ เพราะว่าเราเองก็ให้ความรู้ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าให้ไม่ได้ผมก็จะถามผู้รู้ให้นะครับ แต่เบื้องต้นผมก็ผมเชื่อว่าผมพอจะตอบคำถามของหลาย ๆ คนได้นะ ขอบคุณครับ